สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Sekigahara นะครับผม ทุ่งที่เป็นสนามรบ ศึกตัดสินครั้งยิ่งใหญ่ของสงคราม Sengoku นะครับผม นี่ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเวิ้งว้าง เมืองตัวเมืองเนี่ยอยู่ทางนู้นนะฮะข้างหน้านู้นแต่ว่าตรงนี้เนี่ย เสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะครับขออภัยเพราะวันนี้ลมแรงมาก นะ ตอนนี้นะผมอยู่บริเวณนี้ถามว่าตรงนี้คืออะไรนะครับมีธงปักอยู่มีอนุสาวรีย์เสาตั้งนี้อยู่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นคิเซนจินะฮะก็คือแบบเป็นจุดศึกตัดสินก็คือจุดปะทะที่แบบว่าตัดสินแบบว่ารู้แพ้รู้ชนะกันตรงนี้นะบริเวณนี้คือจุดที่ทั้งสองทัพทั้ง ทัพ Ishida Mitsunari แล้วก็ Tokugawa Ieyasu ปะทะกันแล้วก็รู้ผลกันตรงนี้นะครับ เขาก็เลยมีการตั้งธงแล้วก็ตั้งอนุสาวรีย์ตรงนี้ไว้นะ ดังนั้นคลิปนี้นะฮะเราจะมา นอกจากมาจุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีป้ายอยู่ทางนู้นเราขึ้นทางไหนได้บ้างวะ ขึ้นทางนี้ได้ไหม โอเคเราขึ้นทางนี้ได้นะ พอดีเมื่อกี้เขาจะลงบันไดนู้นผมไม่อยากจะไป เบียดกับเขา <laughs> อ่ะ นี่ ลองดูดิ แล้วธรรมชาติตรงนี้มันเวิ้งว้างกว้างใหญ่มาก คือมันรายล้อมด้วยภูเขาหลายลูกมากๆนะฮะ นี่ ตรงนั้นเป็นป้ายบอกความเป็นมาว่า ศึกตัดสินอยู่ตรงนี้นะแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ จากป้ายตรงนี้เนี่ย ที่หมายต่อไปของเรานะครับคือวันนู้น นิ้วชี้ผมเห็นปะตรงนั้นนะครับคือที่ตั้งทัพของ Ishida Mitsunari แม่ทัพใหญ่ของฝั่งตะวันตกของฝั่งทัพตะวันตกนะฮะผู้ที่เป็น ผู้จงรักภักดีต่อโตโยโตมิฮิเดโยชิ และ ต่อต้านการ ชิงอำนาจของเอีเยสึ นะฮะก็เลยเป็นหนึ่งใน เหตุสำคัญของการเกิดศึกนี้ขึ้นนะทีนี้ ที่เราจะไปจบคลิปตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามันก็เรียกว่าเป็น destination ที่อยู่ใกล้ๆกับ จุดศึกตัดสินพอดีนะฮะตรงที่เราเริ่มคลิปเมื่อครู่นี้ดังนั้นเราจะเดินต่อไปเลยมันอยู่ไม่ไกลนี้นะฮะ เนี่ย จะได้เป็นแบบ destination สุดท้ายของทริปวันนี้นะฮะทริป Sekigahara วันนี้ ในวันนี้เนี่ยในคลิปอื่นๆแล้วก็ในไลฟ์เนี่ยผมน่าจะมีเล่าไว้ครบหมดแล้วเหมือนกันก็ไม่ว่าจะเป็นไปกินข้าวนะไปกินเนื้อโอมิ ไป museum นะอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีลงไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น destination สุดท้ายของทริปวันนี้ก็คือเราจะเริ่มจากจุด ศึกตัดสินบริเวณตรงนู้นที่เราเดินผ่านมานะครับแล้วก็เราจะไปจบที่ตั้งทัพของ Ishida Mitsunari ถ้าเสียง แล้วพาเพอร์อะไรจะปลิว ลมแรงมากวันนี้ลมแรงมาก ลมแรงกว่าเมื่อวานอีกนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง Golden Week นะคือ Golden Week เนี่ย museum เนี่ยคนเยอะนะครับคือ museum เนี่ยผมมาเมื่อเช้าตอน 9:30 กว่าๆก่อน museum เปิด ไปซื้อตั๋วก็คือ คิวเข้าได้เนี่ย เกือบบ่ายสอง แม่ง3 ชั่วโมงแต่ก็ยังดีคือเรารับเป็นบัตรคิวเนาะเรารับเป็นบัตรคิวตัวเลขก็คือเหมือนว่า แล้วเขาจะให้รอบมาเลยว่าเข้าตอนไหนอะไรเงี้ยนะก็เลยดีไม่ต้องไปยืนเฉยๆนะเราก็เลยไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรอย่างงี้นะ เราก็เลยจากนั้นเนี่ยในนี้ผมเสร็จธุระที่ museum แล้วเราก็จะไป ที่หมายสุดท้ายที่ตั้งทัพของชิมะซากอนแล้วก็ Ishida Mitsunari กัน ซึ่งก็อีกไม่ไกลจากตรงนี้นะ โอเค คือ ชัยภูมิเมื่อก่อนน่ะมันจากถ้าที่เราเห็นในทั้ง ภาพยนตร์ theater ใน museum หรือภาพยนตร์อื่นๆที่เขานำเสนอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าที่ทุ่งเนี้ย Sekigahara เนี่ยสมัยก่อนมันก็เป็นทุ่ง มันเป็นทุ่งหญ้า กลางแอ่งเขานะฮะโล่งๆนี้เลยก็คือข้างๆรอบๆเนี่ยมันล้อมรอบด้วยภูเขาหลายๆภูเขาและป่าเนาะ แล้วมันก็จะแบบว่าเป็นจุดลานกว้างกว้างมากๆนะฮะที่เหมาะสำหรับการแบบว่า ปะทะกันประมาณนั้นประมาณนั้น เนี่ย เอาละเรามาถึง ค่ายทัพของชิมะซากอนแล้ว ชิมะซากอนเนี่ยเป็นทหารเอกนะฮะขุนพลเอกคนหนึ่งของ Ishida Mitsunari เลย นะ เรียกว่ามีความจงรักภักดีมากแล้วก็พลีชีพในการรบที่นี่ แล้วก็ด้วยความที่ว่า สองทัพเนี่ยเป็นมาเป็นทัพใหญ่นะก็คือเหมือนทัพเอกของฝั่งตะวันตกดังนั้นเนี่ยค่ายทัพเขาจะค่อนข้างใหญ่หน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นเนินดินที่ทำไว้จำลองการสถานการณ์ช่วงนั้นนะฮะแล้วก็รวมถึงคูรั้วพวกนี้ด้วย ขึ้นไปกัน จริงวันนี้ผมเดินมา หลายกิโลแล้ว เริ่มหมดแรง <laughs> นะ ดู ทรายลมคือวันนี้มันลมแรงจริงเว้ย เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ก็คือจาก จุดตัดสินตรงนั้นก็ถือว่าห่างไม่มาก ไม่ห่างกันมากนะ ถ้าฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็ตั้งเรียงกันไปเว้ยจากตรงจุดนี้จะอยู่ค่อนข้างตอนบนหน่อยแล้วก็ไล่เรียงไปตามเนี่ยชายป่าพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะไอ้ตรงกลางเนี่ยไม่รู้คุณเห็นไหมตึกขาวๆเนี่ยอันนั้นคือ museum ที่ผมไปมานะครับแล้วก็เป็นจุดตั้งทัพจุดที่2ของ Tokugawa Ieyasu ด้วย นึกภาพดูว่า ทัพของฝั่งตะวันตกอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ไปปะทะกันตรงกลางแถวๆนู้นนะ ปะทะกันแถวเนี้ยกับฝั่งทัพตอนออก ก็ถือว่าไม่ได้ไกลกันมาก นี่ครับจุดตั้งทัพของ Ishida Mitsunari เป็นไง โอ้แล้วเราก็มาช่วงเย็นพอดี แล้วก็ตราทัพของมิสึนาริเนี่ยเขาจะเขียนว่า ไดอิจิไดมังไดคิจินะเป็นแบบปรัชญาของเขา คือมันไม่ใช่ตราตระกูลแต่มันเป็นแบบตราที่เขาใช้เป็นคำปรัชญาเพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อสู้เพื่อหลักการนะ เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จริงอ่ะเอาจริงๆนะถ้าตามสถานการณ์นะคุณคือทัพตะวันตกเนี่ยค่อนข้างอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ กว่าฝั่งตะวันออก ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน <laughs> ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมายความว่าไงนะฮะก็คือ จุดพลิกผันของการศึกเนี่ย จริงๆมิสึนาริก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะคือหมายถึงว่าทัพของฝั่งเขาตั้งอยู่ในจุดที่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้เนี่ย ฝ่ายทัพตะวันออกบุกมาเนี่ยจะโดนกระหนาบ จากป่าจากอะไรเงี้ยหลายทางเลยแต่ว่า ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า ภูเขาทางฝั่งใต้ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย มันมีทัพของโคบายาคาวะฮิเดอากินะฮะเป็นเหมือนแบบ เป็นคนหนุ่มที่ ได้รับการดูแลจาก โทโยโทมิมาก่อนแล้วเขาก็ สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อฮิเดโยชิอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า เพราะความเป็นคนหนุ่มแล้วก็ ฝ่ายเอยาสึเนี่ยเป็นแบบเก๋าเกมนะ เขาก็มาดิวไว้หลายๆครั้งทำให้ โคบายคาวะฮิเดอากิเนี่ยเขาก็ลังเล ตอนช่วงปะทะกันเนี่ย ทัพนั้นก็ไม่เคลื่อนไหวครับ จนกระทั่ง ทัพฝ่ายฝั่งเอยาสึเนี่ยสั่งยิง มาแถวๆภูเขาเป็นเชิงขู่ ว่ามึงจะเอาไง ทำให้สุดท้าย โคบายาคาวะฮิเดอากิเนี่ยก็ แปรพักฮะแปรพักกลางสนามรบเลย สั่งก็คือ จากตำแหน่งที่ตัวเองจะใช้ ดักตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ลงมาตีพวกเดียวกันเองอะ friendly fire เรียบร้อยก็คือ ทัพมิสึนาริ ทัพโอทานิโยชิซุกุที่จะเป็นแบบตัว support มิสึนาริเนี่ยก็แตก ทำให้ มิสึนาริ ก็ต้านต่อไม่ไหวแล้วก็แตกพ่ายตามไป ประมาณนั้น สงคราม Sekigahara ก็เลยจบ ประมาณ6ชั่วโมงนะฮะ เอาละ บอกแล้วเหนื่อย คืองี้ ข้างล่างนะมันเป็นแบบว่า เป็นที่ตั้งทัพของชิมะซากอนเป็นทหารเอกของเขาอยู่ข้างล่างนะ ส่วนมิสึนาริเนี่ยเป็นผู้บัญชาการจะอยู่ข้างบน เราก็เดินขึ้นเขามา ลิ้นห้อย เอ้ย เดี๋ยวเราไปจบคลิปบนนั้นกัน นี่ บนนี้ ว้าว นี่ อ๋อมีเจ้าหน้าที่อยู่บนนี้ด้วยเนาะ แต่เราไปถ่ายตรงนี้กัน มีมานั่งด้วยให้เรา นั่งพักผ่อนกันได้ด้วย ว้าว คุณดูดิ ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย มันตรงกับจุดเริ่มคลิปเราพอดีเห็นปะ ตรงทุ่งนาข้างล่าง ก็คือลงไปตีกันแล้วก็รู้ผลกันตรงนั้นเลย เป็นจุดปะทะสุดท้าย ก่อนที่มิสึนาริจะถอยทัพ เนี่ยคุณลองดูดิ จินตนาการภาพว่า เอาตึกเอาอาคารออกไปให้หมดนะ เหลือสนามโล่งๆเนี่ย แล้วนึกถึงตอนเขารบกัน สุดยอดอะ ไร้คำบรรยายมากๆ นี่เรื่องนี้ตรงจุดที่เป็นเหมือนว่า เป็นระเบียง ไว้ชมวิวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาบรรยายด้วย เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีป้ายแผนผังแล้วก็คำบรรยายอธิบายด้วยว่า ใครทำอะไรตรงไหนเกิดอะไรขึ้นบ้างในสงครามนั้น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนอธิบายด้วยเห็นไหม เนี่ย นี่แล้วก็ข้างบนก็เป็นธง เขียนไว้ว่าที่ตั้งทัพของ Ishida Mitsunari นะฮะ นี่แล้วนี่คือทางที่เราขึ้นมา เป็นไง สุดยอดอ่ะ โอเคนะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมน่าจะเก็บภาพไว้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ นะ และนี่ครับคือ การเดินทางจากจุดปะทะ สู่จุดตั้งทัพของ Ishida Mitsunari ในวันนี้ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า
ここから。